วันนี้เราทำการ Live สดก็คือจะเป็น ไลฟ์น้องเหมียวเล่นกับตั๊กแตนนะ ลองดูนะ ก็คือเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่แบบน่ารักน่ารักมากเลย เพราะว่า ใน วิถีชีวิตน้องเหมียวเนี่ย คือเขา แมวเนี่ยเขาจะเล่นอะไรที่แบบ คิคุตะมุตะมิอยู่แล้วนะ ก็วันนี้โอ้โอ้โอ้ <laughs> นี่ดู นี่เขาเล่นจนไม่ไหวแล้วนะ หมดแรง หนูหมดแรง แต่ว่าการหมดแรงของน้องเหมียวนะ ก็คือแป๊บ เดียว พอแป๊บเดียวก็คือจะเล่นต่อได้เลย เดี๋ยวเราจะให้ดู ขอดูหน่อยจ้า ขอดูหน่อย อย่าเก็บไว้คนเดียวเนี่ย คือน้อง เนี่ย แต่ว่าก็คือเขาชอบมันนะ นอนไปเล่นไปกลิ้งไป เนี่ยคือมีความสุขจริงๆนะ ทั้งวันเล่นได้อย่างนี้ทั้งวัน ซุกด้วย เอาไปซุกด้วย <laughs> ที่เราเคยบอกจากเคยไลฟ์ที่แล้วนะ เราบอกว่าถ้าแบบใครเหงาเศร้าไม่มีความสุข นี่เลย ไป นั่งเล่นกับน้องแมวน้อยเหมียวน้อย หรือเหมียวใหญ่อะไรก็ได้นะ ก็คือแบบ จะทำให้เรามีความสุขไปโดยอัตโนมัตินะ เพราะว่า เขามีความสนุกสนานร่าเริงแจ่มใส แล้วก็ขี้เล่นขี้อ้อนตลอดเวลา โอ้โห ดูกันใกล้ๆดู อ่ะ ดูโมเมนต์เหนื่อยแล้วจ้า เหนื่อยก็พัก พอ ไม่ คนไหนไม่เหนื่อยก็เล่นต่อเนี่ย นี่เป็นวิถีชีวิตของ เหมียวน้อยจริงๆนะ เขาก็ใช้ชีวิตกันแบบนี้จริงๆ แต่ว่าคนที่แบบ มีสัตว์เลี้ยงแบบน้องเหมียวอย่างเงี้ย ก็คือต้องเอา สถานที่แบบ กว้างๆนิดนึง แล้วก็ถ้าไม่มีสถานที่กว้างก็พาเขาไปเล่นนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่เขาอ่ะจะมีความสุขด้วย แล้วมีอยู่หนึ่งสิ่งนะที่เขา ไม่ทำให้เราเครียด ก็คือเขาไม่สกปรกนะ เขาสะอาดรักสะอาด ไม่รื้อข้าวรื้อของ <laughs> มีหกกระเมนตีลังกาความปิ้น <laughs> หนูเหนื่อยนะจ้าหนูเหนื่อยนี่ ดูหน้าดูหน้าให้ชัดๆหนูก็เหนื่อยหนูก็หอบแล้วเนี่ยหนูก็หอบ แต่หนูก็อยากเล่นอยู่ดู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  อย่างเงี้ยเลย ไม่ใช่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะถูกใจเขานะ นานๆน่ะจะเจอของเล่นที่ถูกใจ ถ้า เวลาเจอของเล่นที่ถูกใจ จะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยจริงๆเชียว มีคาบมีคาบมีคาบเอาไปซุก กลัวคนอื่นจะได้ หายเลยอ่ะ หาไม่เจอเอา อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ โอ้ย แล้วก็ ถ้าแบบ เลี้ยงแมวเนี่ยนะจะต้องมี อะไรนะเขาเรียกว่า ของที่แบบหลอกให้เขาเล่นนู่นเล่นนี่ แล้วน้องจะไม่เป็นโรคซึมเศร้าน้องก็จะมีความสุขตลอด อย่างเราอ่ะเรามีหลายจุดมากเลยนะ มีฟาง มีมะพร้าว มีขอนไม้ ขอนไม้ตอไม้เนี่ยของจริงเลยนะเนี่ย ไปหามาแบบของจริงเลยนะ แล้วก็จะมีแบบ อุโมงค์ นี่มีแบบอุโมงค์แล้วก็จะมีเนี่ย คอนโดอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะมีแบบบ้านจิ๋วอะไรอย่างเงี้ยคือมีหลากหลายเนาะ มีบริเวณเยอะมาก เนี่ยแหละจะสร้างความสุขให้เหมียวน้อยได้จริงเพราะว่า แมวเหล่านี้นะ เฮ้ย เฮ้ย แต่ว่าเขาแบ่งกันนะมีอะไรเขาก็จะแบ่งปันกัน แมวที่อยู่ด้วยกันจะรักกันรักกันมากๆอย่างที่เราเลี้ยง น้องทั้งสองนี่รักกันมาก แล้วถ้าสมมติ ตัวใดตัวหนึ่งหายไปเนี่ย ยอมรับว่าเขาจะตามหา นี่คน ไลฟ์เนี่ยคนพูดเนี่ยหอบนะเพราะว่า เขาเรียกเดินตามน้องแมวเดินตามมาหลายชั่วโมงแล้ว วันนี้อากาศที่นี่ หนาว พออากาศหนาวเย็นปุ๊บแมวอยากอยู่อุณหภูมิที่มีแดดอ่ะเราก็ต้องไปเดินตามที่แสงแดด แย่งกันแย่งกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อน สวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ โอ้ย หนูไม่ยอม สวัสดีค่ะ หนูชื่อคุณแต้มค่ะ เอาคุณแต้มคุยตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน สวัสดีค่ะ โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว กำลังสนุกสนาน ไม่ทักทาย ไม่มองกล้องทั้งนั้น กำลังสนุกสนานจริงเชียว จริงๆแล้วนะ ถ้าใครเข้าใจใครรู้อ่ะ ก็คือแบบการทำร้ายที่แบบมีน้องเหมียวหรืออะไรอย่างเงี้ย สัตว์เลี้ยงที่เป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ย ค่อนข้างจะยาก เพราะว่าเดินตามเก็บ รายละเอียดเขาเงี้ยยาก เพราะเขาไม่ยอมหยุดนิ่ง นี่ตอนนี้เบื่อแล้วนะ หม่ำแล้วมันน่ะ ตอนนี้เบื่อแล้วหม่ำเข้าไปแล้วเนี่ย คุณแต้มจะชอบมากเลยนะ จิ้งหรีดตั๊กแตนอะไรเงี้ย เขาจะชอบมาก แต่คุณสวัสดิ์เนี่ย คุณสวัสดิ์นี่เขาเป็นผู้ดิบผู้ดี หนูไม่รับประทานของพวกนี้หรอกค่ะ หนูจะกินตับ ตับ กินอาหารเม็ด กินปลาเส้นอะไรประมาณนี้แม่จ๋าต้องไปซื้อให้นะ ส่วนเจ้าเนี้ยเขาอยากได้ขบเคี้ยวคือจิ้งหรีดตั๊กแตนอะไรเงี้ย แต่เขาหาเองนะ ยืนยันว่าเราไม่ได้หาให้ หมดฤทธิ์แล้วค่ะ แล้วของเล่นก็ถูกหม่ำไปแล้วด้วย ดูเนี่ย หลังจากนี้ก็จะแต่งเนื้อแต่งตัวให้ ดูแลกันและกัน นี่คือความรักของเหมียวน้อยนะ เขาจะดูแลกันและกันยามว่าง แต่ใครเลี้ยงแมวอ่ะ ต้องมีข้อคิดอยู่นิดนึงก็คือแบบว่าถ้าน้องไม่ยอมกินน้ำอย่างเงี้ย ก็คือเราต้องพยายามทำยังไงก็ได้หลอกให้น้องกิน เพราะว่านั่นหมายถึงสุขภาพของแมวเลยนะ ถ้าไม่กินน้ำนี่คือค่อนข้างจะยุ่งยาก แล้วก็อาจจะต้องถึงขนาดไปหาหมอเลยอะ แต่น้องทั้งสองที่เราเลี้ยงไว้เนี่ย น้องนี่คือเนี่ย เก่ง นี่ก็เก่ง กินน้ำกินข้าว บอกเวลาอยากได้อะไรเงี้ย เหมือนจะวิ่งไปอ้อนไปบอก แต่จริงๆแล้ว <laughs> คนกับแมวคุยกันไม่รู้เรื่องหรอก ถ้าใครคุยกันรู้เรื่องก็บ้า แต่ว่าเราจะเรียนรู้จากพฤติกรรมซึ่งกันและกันประมาณนี้แหละ ว่าน้องอยากได้อะไร อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะหาให้ตามนั้น อุ๊ย สวัสดีค่ะ หนูชื่อคุณแก้มค่ะ หนูง่วงนอนแล้ว สวัสดีค่ะ หนูชื่อคุณสวัสดิ์ค่ะ หนูก็ง่วงนอนแล้วเนี่ย แบตเตอรี่ก็หมดแล้วค่ะ <chuckles> หนูเป็นพี่น้องกัน ว้าย ตอนนี้นะ เริ่มควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แล้ว ในเมื่อไม่มีอะไรให้หยอกแล้ว ก็จะวิ่งไปทั่ว แต่คุณสวัสดิ์น่าจะหมดแรงเนี่ย ดูท่านอนสิ ปกติไม่ง่ายค่ะ เวลาจะ ให้น้องเหมียวหยุดนิ่งเนี่ย ยกเว้นน้องอ่ะ เขาเรียกอะไรดี หมดแรงด้วยตัวเองอ่ะ โดนบังคับ หนูโดนบังคับ หนูโดนบังคับให้นิ่งๆเนี่ย จ๊ะเอ๋ หนูโดนบังคับ ก่อนหน้านี้นะ หนวดเนี่ย หนวดเนี่ย หนวดข้างแก้มเนี่ย ลองดูนะ ลองดูนะคะ หนวดเนี่ย เนี่ย หนวดยาวมาก ก่อนหน้านี้นะ หนวดเนี่ยไม่มีเลย เพราะว่าน้องปีนแล้วก็ไปมุดสิ่งกีดขวางอะหนวดขาดหมดเลยนะ ก็ เนี่ย คุณแต้มเนี่ย ตัวดื้อเลยอะ เคยหนีออกจากบ้านมาแล้วอะ หายไปประมาณ3ชั่วโมง ก็โดนเขาแบบ ใครก็ไม่รู้นะ เขาก็ ทำร้ายมา ตัวบวมมาเลยบางจุด ของร่างกาย และหลังจากนั้นน่ะ หนูก็ไม่เคยหนีไปอีกเลย น่าจะเจออะไรมาสักอย่าง โดยที่แบบ เราก็ไม่รู้ว่าอะไร น่าจะหมดแรงแล้วว่า จะหมดแรงแล้ว หาที่ <chuckles> บอกได้เลยว่าถ้าเกิดใครเหงาใครเศร้า นี่เลยเพื่อน เพื่อนยาก เพื่อนที่ดีที่สุด ขอแค่ซื้ออาหารเปียกมาฝากหนูก็พอ และขนมขบเคี้ยวกรุบกรอบ แบบเม็ดก็พอ หนูก็โอเคแล้ว ใครก็ได้หนูก็รักหมดเลย นี่คุณสวัสดิ์นะคะ หนูชื่อคุณสวัสดิ์นะคะ เนี่ยถ้าน้องแบบเมื่อยก็จะพักผ่อนอย่างนี้ แล้วเขาก็ชอบให้แบบคนเลี้ยงอ่ะอยู่ใกล้ๆ แบบจับมือบ้าง ลูบบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือแบบอยู่ใกล้ๆเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ ไปเนี่ยมีแรงแล้วนะ มีแรงแล้วก็จะเดินต่อแล้ว จะเล่นกันต่อแล้ว ลองดูนะ เราเองก็ส่วนใหญ่หลักๆก็ไม่ค่อยมาว่าง มานั่ง Live อะไรอย่างนี้ก็ อาจจะมีบ้างนะ สักวันสองวันครั้ง หรือถ้าเกิดมีเวลาจริงๆก็จะวันละครั้ง ก็พยายามใช้คำว่าพยายาม เรื่อง Live สดนี่คือมันค่อนข้างเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะ เพราะว่า คำว่า Live สดต้องใช้เวลาจริงๆ ถ้าใครอยากเห็น วิถีชีวิตน้องเหมียวคุณแต้มกับคุณสวัสดิ์ก็ลองดูใน คลิปเก่าๆอะไรอย่างนี้ก็พอมีนะ แต่ว่าก็ไม่ได้จี๊ดจ๊าดอะไรมาก เพราะว่าเราก็คือไม่ใช่คนที่จะ เก่งกับการ Live สดหรือใดๆทั้งสิ้น วิดีโอก็คือทำไปเรื่อยเปื่อยแบบไม่ได้เก่งมาก ตอนนี้น้องเจอตัวแมลงนะ พอเจอตัวแมลงแค่นิดเดียวเขาก็จะไม่ปล่อยผ่านนะ คำว่าแมวอ่ะ น้องมีสัญชาตญาณ คืออะไรก็นิดเดียวบินผ่านหน้าเขาจะจัดการทั้งหมด แต่เราไม่เคยสังเกตนะว่าน้องเห็นยุงไหม แมลงไหมเห็นแมลงไหมวิ่งตามนะวิ่งตาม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  <laughs> สถานที่ที่น้องอยู่นี่คือปลอดภัยแล้วก็ ไม่ปะปนกับแมวที่อื่นนะ แล้วก็เราเลี้ยงแบบระบบปิด คือน้องอยู่แบบ เป็น safe zone อยู่แบบสบายๆเลย แล้วก็ เราจะให้น้องไปเล่นเป็นเวลาก็คือจะเป็นเช้ากับเย็น ช่วงระหว่างวันส่วนมากไม่ได้พาไปเล่น เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือต้องมีภาระหน้าที่การงานทุกคนเนาะเรา แต่เขาอะมีกัน เนี่ยคุณแต้มมีคุณสวัสดิ์เนี่ยสอง มีกันสองตัวนะเขาก็มีความสุขมากๆในระหว่างวัน แล้วมีอยู่หนึ่งอย่างก็คือแบบเขาจะบอกความต้องการได้นะ เช่นเขาอยากออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียก แต่คุณแต้มอ่ะร้องเหมือนแมวร้องแอ๊ว ส่วนคุณสวัสดิ์ร้องไม่เหมือนแมวนะเขาร้อง ประมาณว่าเหมือนเด็กอ้อนน่ะ แล้วเขาร้องอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดนะ ตั้งแต่ตัวเล็กที่เลี้ยงมาเลย เขาก็ร้องแบบนั้น ไม่เคยเปลี่ยนเสียงเลย แต่เราไม่รู้ว่าเวลาถ้าเขาร้องใส่แมวด้วยกัน หรือร้องใส่คนอื่นน่ะ เขาจะร้องแบบไหน แต่ร้องกับเราแบบนั้นจริงๆ ดูแลความสะอาดเรียบร้อย นี่คือความสุขของคนสวย ว้าว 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 นี่คือความสุขของคนสวยจริงๆนะ ในหนึ่งวันเนี่ย วิถีชีวิตของแมวอ่ะ เขาเรียกว่าจะต้องแต่งตัววันละหลายๆนาทีเลย ทุกชั่วโมงเนี่ยจะมีการแต่งตัวได้ ไปเหยียบน้ำนิดนึงสกปรก ไปโดนฝุ่นนิดนึงสกปรก มีหยาดใยเกาะนิดนึงสกปรก ทุกอย่างอะไรเงี้ย ไม่ได้แล้ว เขาต้องดูแลความสะอาดให้กับตัวเขาเองแล้ว ลองไปดูสิ นี่เขามีท่านั่งที่เป็นเอกลักษณ์นะ เขานั่งเหมือนท่าคุณยายอ่ะ เวลาเขาเหนื่อยหอบ เขาชื่อคุณสวัสดิ์ เขาชื่อคุณสวัสดิ์ค่ะ เมื่อก่อนน้องคุณสวัสดิ์นี่จะตุ้ยนุ้ยนะ แล้วก็มีพุง เวลาเดินเนี่ย สายสะโพกโยกย้ายเลยเชียว แต่ตอนเนี้ยเขาอ่ะปีนนู่นปีนนี่แล้วก็เนี่ยพุงไม่มีแล้วเนี่ยพุงลดแล้ว ชีวิตเขาเป็นแบบนี้เลย ไปแล้วเข้าคอนโดแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาคุณแต้มเพราะคุณแต้มยังอยู่ข้างนอก คุณสวัสดิ์มองไม่เห็นแล้ว คุณแต้ม ทักทายท่านผู้ชมหน่อยสิคะ โอ้ยสวัสดีก็ไม่ไหว สวัสดีก็ไม่ไหวแล้วหนูง่วงนอน โอ้ยง่วงนอนมาก อุ๊ย ใครอะ ใครมายุ่งอะไรอะ ใครมายุ่งอะไรอะ ใครมาเล่นอะไรอะ สนใจละ สนใจละ นี่ ง่วงแค่ไหนก็แล้วแต่ พอใครมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็สนใจนี่คือวิถีชีวิตของน้องเหมียวนะ คุณแต้ม คุณแต้มจ้า ใกล้จะหลับฝันดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูนี่ คุณยาย คุณยายสวัสดิ์ เขาชอบนั่งท่านี้เลยนะ เป็นท่าโปรดของคุณสวัสดิ์ คุณสวัสดิ์เนี่ยเมื่อยปุ๊บนั่งท่านี้เลย เราจะเรียกเขาว่าคุณยาย เราจะแกล้งเขาคุณยายสวัสดิ์ วันนี้ก็ หนูๆน้องๆก็เหนื่อยมากแล้ว วันนี้ก็เดี๋ยวจะขอลง Live ไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย ไลฟ์หน้าเจอกันใหม่ค่ะ